สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านกลับเข้ามาสู่ช่องของผมโดบูชาเนโกะวันนี้ผมจะพาพวกคุณดำดิ่งลงไปในมหาสมุทรอันลึกลับและไปทำความรู้จักกับพวกคุณซาพิดีหรือที่มีการเรียกขานกันอย่างแพร่หลายว่าองุ่นทะเล พวกคุณซันพิดีมีรูปร่างทรงกระบอกและเคลื่อนที่โดยการหดตัว ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงสามารถสูบน้ำผ่านลำตัวที่ดูเป็นวุ้น ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดของการขับเคลื่อนด้วยไอพ่นในอาณาจักรของสัตว์ทะเลลึกใต้น้ำนะครับ และคุณซันพิดีจะกรองน้ำที่สูบผ่านตัวกรองอาหารภายในร่างกาย โดยการกินแพลงก์ตอนและพืชทะเลที่เขาผ่านไปเจอระหว่างวัน เราจะสามารถพบกับพวกเขาได้ในทะเลเส้นศูนย์สูตรในเขตอบอุ่น และทะเลเย็นซึ่งสามารถมองเห็นได้ในผิวน้ำทะเล หรือสถานที่ที่มีความเข้มข้นของเกลือที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในมหาสมุทรทางตอนใต้ใกล้กับทวีปแอนตาร์กติกา ซึ่งบางครั้งพวกคุณซันพิดีก็จะรวมกันเป็นฝูงขนาดมหึมา และมักจะอยู่ในร่องน้ำลึกใต้มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ และวงจรชีวิตของพวกเขาเป็นที่รู้จักกันว่าบลัสโตซอย พวกเขายังคงอยู่ติดกันในขณะที่ว่ายน้ำไปมาและหาอาหาร และพวกคุณซันพิดียังมีทั้งที่ฉายเดี่ยวออกไปเท่อยู่คนเดียวในมหาสมุทรอันเวิงว้าง และอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเราอยู่ด้วยกัน เราจะรอดไปด้วยกันออกหาอาหารร่วมกันในทะเลลึก และเมื่อแพลงก์ตอนและพืชทะเลที่มีอยู่มากมายในมหาสมุทรการสืบพันธุ์อย่างรวดเร็ว จึงนำไปสู่การบานสะพรั่งของพวกคุณซันพีดีที่มีอายุค่อนข้างสั้น ตั้งแต่พวกเขาเกิดขึ้นมานะครับ ซึ่งในที่สุดพวกเขาก็จะกรองแพลงก์ตอนและพืชทะเลส่วนใหญ่ให้ออกไปก่อนนะครับก่อนการบานจะสิ้นสุดลง และพวกคุณซันพิดียังมีความสำคัญทางมหาสมุทรศาสตร์เป็นอย่างมาก เหตุผลสำหรับความสำคัญของพวกคุณซันพิดีก็คือวิธีการที่เขาตอบสนองต่อแพลงก์ตอนและพืชทะเลเมื่ออาหารอุดมสมบูรณ์ถึงทำหน้าที่ในการกินแพลงก์ตอนและพืชที่สามารถเติบโตได้ในอัตราที่รวดเร็วจนน่ากลัว จนสัตว์ทะเลหลายเซลล์ตัวอื่นๆไม่สามารถที่จะกินพืชได้ทัน ซึ่งทำให้แพลงก์ตอนและพืชเหล่านั้นหลุดออกมาจากทะเลได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าแพลงก์ตอนและพืชมีความหนาแน่นมากจนเกินไป เกลือในทะเลก็จะอุดตันและจมลงไปด้านล่างได้อย่างง่ายดายในช่วงที่ดอกไม้ทะเลบานและกระจายไปอย่างรวดเร็ว ชายหาดที่เราเที่ยวเล่นอาจจะไม่มีให้พวกเราได้เล่นอีกต่อไป เพราะพวกเขาจะไหลลงไปกับเกลือทะเลที่มีเป็นจำนวนมากและล้นเกินอัตรา และยังรวมไปถึงแพลงก์ตอนชนิดอื่นๆในทะเล อาจจะกำลังประสบกับจำนวนที่ผันผวนของทะเลลึก เนื่องจากการแข่งขันกับเกลือเม็ดที่จะนำพาคาร์บอนอันมหาศาลลงสู่พื้นมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ และเกลือที่มีปริมาณมากจนเกินไป จะส่งผลกระทบต่อปั๊มชีวภาพของมหาสมุทร ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงจำนวนมากในความอุดมสมบูรณ์ หรือการกระจายตัวของพวกคุณซันพิดีจึงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงวัฏจักรของคาร์บอนในมหาสมุทรและทำให้พวกเขามีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ผมบอกได้เลยว่าพวกคุณซันพิดีสมควรได้รับโล่รางวัลดีเด่นประจำโลกจริงๆครับ พวกเขาเป็นสัตว์ทะเลที่นำมาซึ่งความสมดุล และเป็นการช่วยเหลือที่ใครๆก็มองไม่เห็นในก้นมหาสมุทรอันลึกลับและน่าค้นหา วันนี้ผมคงมาแนะนำให้ได้รู้จักกับพวกเขาเพียงแค่นี้นะครับ ยังเหลืออีกหลายตัวที่ผมจะมาแนะนำให้ผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านได้รู้จักไปพร้อมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านที่ฟังผมคุยโม้ไปเรื่อยจนจบขอบคุณครับ